สวัสดีค่ะ พี่น้องคะสวัสดีพี่น้องที่ฮักแพงสุขุสุคนค่ะ ทักทายกันบ่ว่าจะเป็นไผอยู่ไสทักทายกัน เอฟ ซี อีหลาอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ ติดตามเบิงอีหลาอุ๋งอิ๋งเดินทางสู่ประเทศญี่ปุ่นเนาะพี่น้องเนาะไปทัวร์คอนเสิร์ตตามร้านอาหารในญี่ปุ่นเทื่อนี้เจ็ดมื้อแปดมื้อเนาะพี่น้อง วันที่ สี่ ถึงวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ หลายคู่หลายคน เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่ทางญี่ปุ่นกะเตรียมโตไปพ้อกันกับลูกสาวได้เลย ออกเดินทางตั้งแต่เช้าพี่น้องคะ ออกเดินทางตั้งแต่เช้า พร้อมพ่อโจแม่นุชพ่อเอก พี่อ๋อมแอมพี่เข็มกมลชัยพ่อแหลมยายนุ่ยอ่าทีมงานทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง อีกหลายคนที่ร่วมเดินทางไปนำกัน แบบอบอุ่นใจเป็นพิเศษนะคะพี่น้องท่ามกลางพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เนาะกะไปร่วมส่งไปเป็นกำลังใจให้อีหลาอุ๋งอิ๋งในการเดินทางเทื่อแรกเทื่อนี้นะคะพี่น้องถือว่าเปิดประสบการณ์ใหม่หลังจากทัวร์ในประเทศ ทัวร์จนอิดแล้วค่ะพี่น้องเกือบสองปีเนี่ยไปงานหลายแห่งสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ทัวร์ในประเทศนี่แบบไปหลายแห่งอีหลีพี่น้องบ่แม่นบ่แม่นเกือบหลายหลายร้อยงานเนาะสิว่าเป็นพันงานแล้วบ่พี่น้อง <laughs> คือทัวร์ในประเทศอิดแล้วบัดนี้มาเริ่มทัวร์ต่างประเทศบ้างพ่อโจพาไปที่ญี่ปุ่นเป็นประเทศแรก แล้วพ่อโจก็เผยนะ เผยในคลิปสาวน้ำยืนก็ได้ไปติดตาม บอกว่าจริงๆมีคนติดต่อไปทัวร์ยุโรปนะติดต่อมามานานแล้ว แต่อ่าพ่อโจก็ยังบ่ทันสะดวกที่จะพาอีหลาไปเนาะก็ขอไปที่ญี่ปุ่นก่อนบ่แน่ค่ะ ปีหน้าปีหน้าก็อาจจะพาอีหลาอุ๋งอิ๋งไปทัวร์ยุโรปนะคะ ซึ่งฟังๆเบิ่งแล้วก็เป็นตาเป็นตาแน่นอนอยู่ดอกพี่น้อง คือจะได้ไปแน่นอนล่ะปีหน้าค่ะ ไปทัวร์ยุโรปคักๆเพราะว่าผู้ถ่ากะถ่าเนาะผู้อยากให้ไปก็สนั่นเลย อยากให้ไปพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี หรือว่าร้านอาหารที่พ่อโจเพิ่นฮู้จักจังซี่เนาะทุกคนก็อยากให้ไปนะคะ เพราะฉะนั้นผู้ถ่ากะถ่าอยู่อ่าจังได้ก็ได้ไปล่ะค่ะพี่น้อง ปีหน้าจังได้ก็ต้องได้ไปไปทัวร์ยุโรป แต่ว่าปีนี้ถือว่าเปิดประสบการณ์แรกก่อนที่ญี่ปุ่นเนาะประมาณเจ็ดมื้อแปดมื้อสี่ถึงสิบเอ็ด แปดมื้อเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าเป็นเป็นนิมิตหมายอันดี พี่น้องเป็นนิมิตหมายอันดีสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ ซึ่งหลายคนว่าอุ้ยบ่คิดบ่ฝัน อย่าว่าแต่หลายคนขนาดพ่อเอกเองพ่อเอกยังเผยความรู้สึกออกมาเลยค่ะ ว่า บ่เคยคิดบ่เคยฝันว่าสิมีมื้อนี้อืมบ่คิดบ่ฝันมาก่อนว่าสิมีมื้อนี้การที่จะได้บินไปต่างประเทศ เดินทางไปต่างประเทศอ่าเบิดหลายกะกัมพูชาเพิ่นว่านะคะ แต่นี่คือย้อนอีหล่าอุ๋งอิ๋งย้อนลูกสาวอีหลีจั่งเฮ็ดให้พ่อเอกมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปต่างประเทศ ก็เลยว่าอุ้ยเนาะพ่อเอกเอ้ยบ่แม่นแค่ประเทศเดียวเด้อบ่แม่นแค่ญี่ปุ่นเด้อเจ้าเตรียมตัวท่าไปยุโรปนำอ่าโซนยุโรปนำก็สิได้ไปอีกหลายประเทศล่ะค่ะพี่น้องเนาะเพราะว่าทุกคนก็มีแต่อยากเห็นอยากเห็นอยากพ้อโดยเฉพาะอ่าพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ต่างแดนนะที่บ่ทันได้มีโอกาสเดินทางกลับประเทศไทยจั่งซี้อยากเห็นแฮงอยากเห็นแฮงได้ได้ยินว่าได้ยินว่าหลายๆท่านเนาะเตรียมมาเป็นกำลังใจเตรียมมาลัยมาไว้ให้อีหล่าอุ๋งอิ๋งอยู่ในญี่ปุ่นจั่งซี้นะคะพี่น้องอุ๊ยตื่นเต้นไปนำดีใจไปนำกะติดตามเนาะพี่น้องเดี๋ยวค่อยติดตามความเคลื่อนไหวต่างๆสำหรับการทัวร์คอนเสิร์ตตามร้านอาหารเทื่อนี้ของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงและทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะส่วนในเรื่องราวคนที่อ่าเป็นห่วงว่าอีหล่าอุ๋งอิ๋งบ่มีผู้ติดตามไปนำเทื่อนี้เฮาก็ได้เว้ากันไปแล้วเด้อพี่น้องค่ะได้เว้ากันไปแล้วว่าอ่าในส่วนนี้เนาะก็บ่ได้อ่าบ่ต้องบ่ต้องคิดหลายอ่าบ่ต้องเป็นห่วงหลายเพราะว่ามีพี่อ๋อมแอมค่ะพี่อ๋อมแอมนี่ออกมาออกมาเว้าชัดเจนเลยนะว่าสิกินสินอนเป็นหมู่น้องเลยว่าซั่นจะดูแลจักไผจะดูแลไผล่ะเพิ่นว่านะคะ <laughs> เพิ่นหยอกเพิ่นเว้าเล่นแต่เป็นพี่สาวที่น่ารักนะพี่น้องเพราะฉะนั้นเฮาสบายใจโลดค่ะก็มีอ่าทีมงานอีกหลายๆท่านเนาะแม่นุชก็ไปพี่น้องอ่าแล้วนอกจากนั้นพี่อ๋อมแอมก็จะกินจะนอนในห้องเดียวกันกับอ่าอีหล่าอุ๋งอิ๋งเนาะซอยแต่งตัวแต่งตนซอยอ่าแต่งแต่งหน้าแต่งตาจั่งซี้นะพี่น้องเพราะฉะนั้นพี่อ๋อมแอมเพิ่นเพิ่นสามารถเฮ็ดได้นะคะในส่วนนี้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สำบายใจโลดพี่น้องสำบายใจโลดในในเรื่องนี้นะคะที่ว่าพี่หมอนอิงบ่ได้ไปนำเพิ่นก็จำเป็นนะเนาะพี่น้องเพราะฉะนั้นทีมงานเพิ่นจัดคนดูแลจัดคนอ่าเทคแคร์น้องอยู่เออคือจั่งพี่อ๋อมแอมจั่งซี้ก็เป็นพี่สาวที่น่ารักอีกคนหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นสำบายใจได้แต่ว่าคลิปนี้พี่น้องพลาดบ่ได้ถ้าบ่เว้าเรื่องนี้เพราะว่าหลายคนแอบส่องอยู่ว่าซั่นข้อยฮู้แล้วเพิ่นว่าเผื่อมีไผบ่ทันฮู้หรือย้ำอีกจักเทื่อ ย้ำอีกจักเทื่อพี่น้อง นั่นก็คือไฟบินของอีหล่าอุ๋งอิ๋งมื้อนี้อ่าไฟบินสู่ญี่ปุ่นมื้อนี้ ที จี หกเจ็ดหก นะคะพี่น้อง ที จี หก เจ็ด หก อ่า หกเจ็ดหก ตัวเลขงามเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้ที่นั่งล่ะ สามสิบแปด ค่ะพี่น้อง สามสิบแปด เค ค่ะ สามสิบแปด เค นะคะ เป็นที่นั่งของอีหล่าอุ๋งอิ๋ง นั่งอยู่ไสว่าสันตำแหน่ง วี ไอ พี พี่น้อง ตำแหน่ง วี ไอ พี นะคะ เป็นนิมิตหมายอันดี อยู่ปีก อยู่ปีกบินข้างหนึ่ง แล้วก็อีกข้างหนึ่งเป็นพ่อโจ อยู่ติดปีกนะคะ <laughs> นี่ล่ะ อุ๋งอิ๋งกับพ่อโจ ติดปีกบินแล้วพี่น้องคะ เพราะว่าพ่อโจอยู่หิมสุดฝั่งหนึ่งติดกับปีก แม่นบ่คะ เป็นตำแหน่ง เป็นตำแหน่ง อ่า พิเศษนะคะพี่น้อง บัดนี้อีหล่าอุ๋งอิ๋งติดปีกอีกข้างหนึ่ง เป็นตำแหน่งพิเศษเหมือนกัน เพราะฉะนั้นนี่ล่ะเขาเอิ้นว่าอุ๋งอิ๋งและพ่อโจติดปีกบินแล้วนะคะ ติดปีกบินกะปี ปีนี้เนาะ บินญี่ปุ่นก่อน อ่า อีกบ่โดนบ่นานกะ บินทั่วยุโรปนี่แหละเขาเอิ้นโกอินเตอร์ และติดปีกบินของจริงว่าซั่น <laughs> ขนาดตำแหน่งแม่พี่น้อง ขนาดตำแหน่งที่นั่งแม่อยู่ปีกบินทั้งสองข้างนะพี่น้อง อุ๋งอิ๋งอยู่ข้างหนึ่ง พ่อโจอยู่อีกข้างหนึ่ง สุดยอดไปเลยพี่น้องคะ ป่านนี้อีหล่าอุ๋งอิ๋งน่าจะฮอดญี่ปุ่นแล้วล่ะเนาะ เทื่อคลิปสาวน้ำยืนสิลงนี่นะคะพี่น้อง มาช้าดีกว่าไม่มาคือเพิ่นว่านั่นล่ะ มาฮอดช้าดีกว่ามาบ่ฮอด คือเพิ่นว่าแม่นบ่คะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่ติดตามกับติดตามเป็นแรงใจกันต่อไปเนาะ ติดตามเป็นกำลังใจให้อีหล่าอุ๋งอิ๋งและทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนำนะคะ อยู่ดีมีแฮงค่ะพี่น้อง ฮักแพงแบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ